เตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่าสิบแปดให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกลุกได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้อง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับลูก
สวัสดีสวัสดี
อ่า อ่าวันนี้นะครับเราเดินทางมาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ครับผม
ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้คนที่จะมาช่วยเคสกับเราเนี่ยมีทนายหวายมาด้วย สวัสดีครับทนายหวายครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เป็นไงมาไงครับวันนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้แวะผ่านเข้ามาครับ
อ๋อ
อ่า
อ่าได้ข่าวว่าเอ้ยมีหมอหมอปลาเนี่ยเขาจะมา
ผ่านทางผ่าน
เดี๋ยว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 
ลงตรงนี้
ทนายมึงลืมตาก่อนดิ
เขาลืม
เขาเป็นคน
ลืม
อยู่
ตา
อยู่
อ๋อตาตี
ตี
ไม่มีกันศาสตร์เลยนะเนี่ยแบบ
อ่า
รุ่นแบบไม่มีกันศาสตร์
ออปป้าออปป้า
อ๋อป้า
ออปป้า
คือแนะนำให้รู้จักก่อนว่าทนายหวายเนี่ยก็คือเป็นทนายที่ช่วยเหลือสังคมเหมือนกันประชาชน
อยู่
ใช่ค่ะ
สามารถส่งเรื่องราว
ทีมเดียวเรา
ใช่
ร้องทุกข์ต่างๆมาได้เดี๋ยวเราจะขึ้นข้อมูลไว้ให้ด้านล่างนี้
ก็คือ
ติดต่อได้เลย
เพจทนายหวายช่วยด้วย
อ่
ทนายหวายช่วย
อ่
า
ด้วย
อยู่อ
า
คืออยู่ในทีม
ยู่เขตภาคตะวันออกครับ
อ่า
อืม
แล้วก็ทั่วทั่วประเทศเลยที่หมอปลาเนี่ยเขาจะส่งมาให้ผมหรืออะไรหรือว่ามาช่วยกันที่อ่าหรือว่ามีปัญหาทางสังคมเนี้ยปัญหาทางกฎหมายไม่ได้ความเป็นธรรมเนี้ยติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับผม
เบอร์เบอร์โทรมีไหมครับ
มีครับผม
หมอเราโทรไปแล้วรับไหมครับ
รับตลอด
รับแน่นอนเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไว้ให้อยู่แล้ว
อ่ารับนะ
เพราะส่วนมาก
เนี่ย
รับตลอด
เบอร์ทนายโทรไปแล้วไม่ค่อยรับถูกไหม
อันนั้นผมผมตั้งเบอร์เบอร์เฮียนัทไว้เลย
รับ ไม่รับคนบางคน
โอ้ ย
เฮียนัทเว้ย นอน
ไม่รับเลยตั้งใจใช่ไหมล่ะทำถูกต้องนะฮะ
เอออย่าไปรับอย่าไปรับ
อย่างเคสนี้นะครับเอ่อป้าเล็กเนี่ยส่งเรื่องราวมาให้กับทีมงานว่าบ้านเขาเนี่ยโดนคำสาปจากของเขมร
อืม
อ่าลักษณะคือโดนคำสาปจากของดำพวกกุญไสยต่างๆเนี่ยเพราะพ่อเขาเนี่ยอดีตเนี่ยครับเป็นหมอมาจากสุรินทร์
ค่ะ
ซึ่งมาได้ภรรยาอยู่ที่นี่คือจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับจากนั้นเนี่ยพอมาอยู่ที่นี่เนี่ยก็มีการทำพิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการถอนของ
อืม ค่ะ
ทำเสน่ห์แล้วก็มีการปั้นตุ๊กตาต่างๆฝังไว้ในพื้นที่แห่งนี้นะครับด้วยความที่พ่อเนี่ยเป็นคนขี้โว
อืม อืม ค่ะ
ว่าตัวเองเนี่ยมีวิชาอาคมต่างๆแล้วก็ชอบขี้เมานะครับก็ชอบไปอวดว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยมีวิชาอาคมนะ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
สามารถทำนู่นทำนี้ได้
ขี้โม้
ค่ะ
หลายๆคนในแถวแถวหมู่บ้านเนี่ยก็หมั่นไส้
อา
นะครับเกิดการตีโดนฟันมั่งเคยโดนยิงแต่พ่อเนี่ยไม่ตาย
เฮ้ย
อ่าทีนี้ก็ยิ่งยิ่งใหญ่เลย
อ่ายิ่งใหญ่เลย
ยิ่ง
ยิ่ง
เพราะว่า
ยาวเลย
เสริมใหญ่เลย
เหนียวเหนียวเหนียว
ลูกหลานเนี่ยเล่า
เหนียว
เหนียว
ให้ฟังว่าพ่อเนี่ยพอโดนพวกนี้ก็จะมานอนอยู่ที่บ้านกระอักเลือดเหมือน
เหนียวเลยอ่า อ่า
มีของอะนะ
คนคล้ายๆพวกจอมขมังอะไรอย่างเงี้ยครับจอมขมังเวทอะไรอย่าง
อืม
เขาก็ยิ่งเชื่อตัวเองที
เงี้ยครับ
อ
อ่ะ
เนี้ยอ่า
า
จนก็ทำพิธีมาเรื่อยๆอยากจะส่งให้ลูกแต่ลูกเนี่ยไม่รับ
อืม
เมียเนี่ยอยากได้แต่ไม่ให้หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับโอ้อวดจนวันหนึ่งเนี่ย
เออ
แก๊งวัยรุ่น
อืม
เอาแกมาตีหลังป่าโดยตีหลังศีรษะท้ายทอยลงไปจมกับหน้านานะครับที่มีลักษณะน้ำเนี่ยจากนั้นก็มีการเอาหัวเนี่ยกดน้ำ
เออ
อืม
เสียไหม
จนพ่อเนี่ยเสียชีวิต
เฮ้ย
ซึ่งลูกเนี่ยเขาเชื่อว่า พ่อเนี่ยต่อให้โดนฟันโดนยิงไงพ่อก็ไม่ตายแต่ถ้าสมมติว่าโดนจับกดน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะทำให้เสียชีวิตพี่ปามีความเชื่อเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ไม่ตามความเชื่อถ้าคนที่เล่นเรื่องไสยศาสตร์หรือไสยเวทเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคนที่ว่ายิงไม่เข้าแทงไม่เข้าอ่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่จะตายเพราะอาวุธไม่มีคม
อืม
ก็คืออาจจะโดนไม้หน้าสามอาจจะโดนท่อนแป๊บ
ค่ะ อืม
การอย่างนั้นก็คือแบบที่เจพูดอะก็มีการเอาหัวเนี่ย
กดกดในน้ำเลยนะ
กดน้ำ
เพราะมันทำยังไงมันก็ไม่ตายพวกเนี้ย
ไม่ตาย
เออ
พี่พีคกว่านั้นพอพ่อตายใช่ไหมครับ
ทำไมอะ
ลูกเนี่ยก็เอาของบูชาต่างๆของพ่อไปทิ้งที่วัดหมดเลย
ค่ะ
ก็คือไปทิ้งโดยที่ไม่ได้บอกพ่อ
บอกกล่าวไหม
ไม่ได้บอกกล่าวหลัง
ไม่ได้ทำ
ขนไป
จาก
พิธี
เลยเนี่ยนะ
นั้นเนี่ยก็ฝันถึงพ่อพ่อบอกว่าเนี่ยมึงเอาศพกูอ่ะกูจะจะฝังไว้ที่นี่แต่
เออ
เออ
ทำไมมึงเอาศพกูไปเผาหลังจากนั้นคนในบ้านเสียชีวิตเนี่ยในระยะที่ไม่ห่างกันเนี่ยเก้าศพครับ
อืม
ซึ่งในเจ็ดศพคือตายโหงอีกสองศพคือตายธรรมชาติ
ค่ะ
ใช้เวลานานไหมตายช่วง
ก็คือพ่อเนี่ยตายปีสามเก้า
ค่ะ
จนระยะมาถึงเนี่ยก็คือในช่วงแรกๆเนี่ยสิบห้าวันสามสิบวันเว้นกันแล้วก็เว้นมาอีกทีนึงคือมาอย่างล่าสุดคือศพศพแปดศพเก้าซึ่งในศพในบ้านหลังเนี้ยมีทั้งหมดสองศพที่ตายในบ้าน
ค่ะ
ก็คือตัวแม่แล้วก็คือตัวลูกชายที่เป็นพิษสุราทีนี้เดี๋ยวเราไปดูไปฟังเรื่องราวจากป้าเล็กกันว่าวันนี้เขาร้อนทุกร้อนยังไงเพราะว่าเขาบอกว่าชีวิตเขาไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วอยากให้หมอปลามาถอดถอนทุกสิ่งทุกอย่างให้วันนี้
ค่ะ
ป้าเล็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านี่เฮียนัทหมอปลาพี่ฟ้าครับ
ขออนุญาตเข้าไปหน่อยนะคะ
คือพี่ปลาแย่นะพอมาเจอกับแม่เล็กแล้วก็มีอาการเลยอย่างที่ผมเล่าเรื่องราวเบื้องต้นไปอะครับว่าแกทุกข์ร้อนใจมากว่าและเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าพ่อเนี่ยยังคงเอาของเนี่ยไว้ที่บ้านหลังนี้
ค่ะ
แล้วยังเป็นคำสาปครับแม่
ค่ะยังเป็นคำสาปคำสาปแช่งคำอะไรที่พ่อไปทำของทำอะไรให้คนอื่น แล้วก็ของย้อนกลับมา ก็มาหาลูกหาหลานที่เดือดร้อนกันทุกคน
คำสาปแช่งนี่คือคนที่พ่อไปช่วยและช่วยไม่ได้ เขาก็เลยแช่งกลับมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ ก็ไม่ทราบว่าเขาไปทำอะไรเขายังไงเพราะว่าจำความได้มาเขาก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
อืม
แต่มาเป็นหนักที่ว่าหลังจากเขาเสียชีวิตไปแล้วนี่แหละ
ค่ะ อืม
แล้วก็ นี่ก็แม่ก็เอาของเขาไปทิ้ง
แม่เอาไปทิ้งนี่แม่ได้บอกกล่าวใครไหม
อืม
ไม่ได้บอกใครเลย ก็หิ้ว
ไม่ได้บอกใครเลย
มาถึงยกเอาไปเฉยๆเลย
ก็ว่า กะรื้อบ้านขึ้นไปบนบ้านก็จะรื้อบ้านละ มันรกไปหมดนั่นไปหมด
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับ
ไม่มีใครดูแล
ค่ะ
ก็ไม่มีใครมาต่อทอด ไม่มีใครมานั่นคิดว่า เอาออกจากบ้านไปแล้วไปไว้ที่วัดก็น่าจะจบเท่านั้น แต่ไม่จบกลับหนักกว่าเก่า
อืม
ก็มีเรื่องมีราว
หนักยังไงอะแม่
เดี๋ยวคนนู้นตาย เดี๋ยวคนนี้ตาย
อืม
มีเรื่องขึ้นศาลสองรอบ แล้วก็ดูแลลูกหลานก็ขยันกันทุกคน มีเงินมีทองใช้กัน มีรถมีลาอยู่ๆมามันหมดตัวไปเฉยๆ โดยที่มันไม่มีสาเหตุ
เหรอ
แล้วบ้านช่องก็ไม่มี
ค่ะ
แม่ก็เลยไปหาหมอดูที่แถวสุรินทร์ต้นสังกัดเขาว่าแถวแถวนั้น แต่เขาก็ทักมาบอกว่ามาทำให้ได้ไหม
อืม
มาถอนของให้ได้ไหม เขาบอกไม่ได้หรอก สู้ปู่ไม่ได้
ค่ะ
อ้าว แล้วจะต้องทำยังไง ก็ต้องมีคนรับวิชารับถ่ายทอด อ่ามันก็ทำไม่ได้ก็กลับมาอีก
ค่ะ
พอกลับมาอีกก็ไปหาพระที่พระประแดง
แล้ว
พระก็พูดมาว่ามึงมีของดีมึงไม่เชื่อพวกนี้มึงมาทำไม
คือเท่ากับว่าที่แม่ไปดูมาหลากหลายที่ไม่ว่าจะร่างทรงหมอดูพระเนี่ยเขาทักเหมือนกันหมดว่า
ใช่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  ทั้งเหมือนกันหมด
สู้ของพ่อไม่ได้
สู้ของพ่อไม่ได้แล้ว
อืม
อืม
พ่อจะทำของไว้ในบ้านทำของไว้ในลูกของเขาจะฝังไว้ในบ้าน
ค่ะ
แล้วลูกเต้าก็จะเจ็บป่วยจะปวดจะเป็นนู่นเป็นนี่กันโดยที่ไม่มีสาเหตุ
ที่ข้อมูลผมบอกไปอะว่าในบ้านน่ะมีคนเสียชีวิตทั้งหมดสองคนใช่ไหมเป็นอะไรเสียชีวิตบ้างครับแม่
สองคนสอง ก็แม่ก็แบบว่า เขาก็ติดเหล้าด้วยแล้วเขาแก่ด้วย
อืม
เขาก็นอนหลับไป
ค่ะ
ครับ
ส่วนน้องชายก็เป็นลักษณะว่าก็ติดเหล้าด้วยอะไรด้วยเขาก็อายุเยอะแล้วห้าสิบสามแล้ว
ค่ะ
ก็เหมือนก็ก็มีอันเป็นไปอ่ะ
ค่ะ
เขาก็เขาก็เสียชีวิตในบ้านนี่แหละ
ไม่แม่ถามหน่อยดิแล้วปัจจุบันล่ะใครอยู่บ้านหลังเนี้ย
ว่าพี่ชายคนโตเพิ่งเข้ามาอยู่กับหลานคนนี้
หลานนี่คือลูกของใครอ่ะ
ลูกของพี่ชายคนโต
ก็คือตระกูลนี้
ใช่ใช่ตระกูลนี้
น้องมีครอบครัวไหม
มีค่ะมีลูก
นั้นเราเข้าดูในบ้านไหมพี่เนาะ
ปะ
ตามที่ต่างๆครับแม่นำเลยครับผม
แม่แม่นำ
เขาก็
ไม่ก่อนหน้านี้ที่จะมาอยู่เนี่ยคือเขา
ไม่เป็น
ปกติไหม
เดินได้
เขาเดินได้แต่ตอนนี้เขา
แล้วเขาเคยเจอเขาเคยเห็นตอนพ่อทำพิธีเรื่องราวเขาพอรู้ไหม
เขารู้หรือเปล่าไม่รู้นะไม่เคยคุยกับเขาไม่เคยถามเขา
เอาเอางี้ไหมพี่เราพี่ฟ้าแยกคุย
ได้ครับ
กับคุณลุงเลยไหม
ได้ได้ได้
แล้วเดี๋ยวเราสำรวจข้างบนกัน
อ่า อ่า
เนาะพี่หวายกับแม่ก็ได้
ได้ครับ
เนาะโอเคแล้วเดี๋ยว แม่เล็กพาผมเดินดูกับหมอปลาว่าจุดไหนที่มีผู้เสียชีวิตแล้วก็จุดไหนที่มีรูปผู้เสียชีวิตอยู่นะ
เคย
คือ นายวิจิตรบุราครเนี่ย
จ้ะ
คือพ่อใช่ไหม
ใช่ใช่นี่แหละคนที่ว่าทำของทำอะไร
ที่อ๋อทำของ
มาพี่ปาน
มันเหมือนเขาจ้องตาผมอะ
ใช่ตาเขาน่ากลัวมากเลยอะ
ใช่ใครขึ้นมา
ทำไมเขามองงี้วะ
ใครขึ้นมาบนนี้ก็จะบอกว่าทำไมปู่เขามองหนูอ่ะ
อ้าว
ทำไมเขาถ่ายรูปแบบนี้
อุ้ยแล้วลมมาเลยนะ
เจม
ครับ
เจมไปปลดลูกเขาได้
ไปปลดให้ไหมล่ะ
ไม่ต้อง
เนี่ย
ไม่ต้อง
คนอ่ะในบ้าน
อนุญาตนะครับ ไม่แล้วจริงไหมที่เขาฟันโดนยิงมาไม่ตาย
ใช่ใช่เห็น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 ที่เห็นถึงพูดถ้าไม่เห็นก็ไม่พูดเห็นเห็น
เห็นไหมแม่เห็นไหม โอ้
ตอน
แสดงว่าเขาก็เหนียวดิ
อ่า
คือบนบ้านอะเราขึ้นมา
ตอนนั้น
มีอะไรไหม
เราไม่
อยู่
เราไม่เจออะไร
แล้วรูปอ่ะ
แต่พอมองรูปเขาเนี่ย ไม่มันเหมือนเขาไม่พอใจพวกเราอ่ะ
ใช่ผมไม่แล้วตอนแรกที่ขึ้นมา คือไม่ได้น่ากลัวแบบตอนที่ขึ้นมารอบเนี้ยมาพร้อมพี่อ่ะ
แล้วจุดที่เขาตายห่างจากตรงนี้เยอะไหม
นั่นน่ะในป่าเนี่ย
มันเข้าไปได้ไหม
ไม่ได้มันเป็นท้องนามันเป็นป่าแล้วตอนเนี้ยเป็น
เฮีย
ไม่ลมมันแรงจ้ะ
ไม่เฮียลองจับดูผมว่ารูปไม่โคตรหนักเลย
อืม
จริง เฮียผมไม่ได้อ่ะ
รู้อยู่เจมส์ก็
ลอง ลองพี่ ลอง
ประเพณี
เมื่อกี้ผม
ประเพณีที่เขาตาย
รู้สึกหนักมากอ่ะ
เขาบอกว่าทำไมไม่เอาเขาฝังข้างนอกเอาเขามาไว้ในบ้านทำไมเอาเขาไปเผาทำไม เราเอาไปฝังได้ยังไงล่ะไม่มีเงินซื้อที่ให้หรอกแล้วที่นี่ก็ฝังไม่ได้แต่ผิดกฎหมาย
หลานเขาอยู่เนี่ย ลองพิสูจน์ กับ
อืม
ได้
ได้เนี่ย
ลองไหม
นั่งอยู่นั่ง
ได้ได้
อยู่ตรงไหนมันก็เหมือนมันมองเราอ่ะ
ใช่
เนี่ยผมอยู่เนี่ยมันก็เหลือกตามอง
หนูนั่งแล้วก็มอง
น่ากลัวมากอ่ะเราเคยถามนิดนึงเราเคย มาอยู่นานอย่างที่เนี่ย
ทันเขาไหม
ประมาณสองปีกว่า
อ๋อไม่ทันเขา
แล้วเจออะไรเหตุการณ์แปลกๆไหม แล้วกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะ
อืมไม่กลัว
งั้นมาลองกัน
เออลองก่อนหนูชื่ออะไร
ปอ
ปอ ตอนนี้ปลายเท้าเหน็บชาไหม ไม่ชาไม่อุ่นไม่เย็นปกตินะ ปออย่าขยับเท้านะ เดี๋ยวถ้าปอรู้สึกว่าปลายเท้าปอมันเหน็บชาอุ่นหรือเย็นอย่า ใดอย่างหนึ่งปอบอกเลยนะอาจจะเป็นทั้งสองข้างหรือเป็นแค่ข้างใดข้างหนึ่งนะปอลองมือแตะหน้า ปู่ใช่ไหม
ปู่
ปู่
ไหม
โอเคแตะไปนี่แตะไปเลยเออแตะไปเลย ปอรู้สึกชาอุ่นหรือเย็นที่ปลายเท้ายังตอนนี้ ถ้าปอรู้สึกปอบอกเลยนะ ปอรู้สึกยัง ไม่อุ่นไม่เย็นไม่ชาปกตินะ แต่ถ้าปอรู้สึกว่ามันอุ่นเย็นหรือชาอย่างใดหนึ่ง บอก หมอด้วยนะ อย่าขยับเท้านะ ตอนนี้ปกตินะ ปอรู้สึกยัง ปอรู้สึกยัง ถ้าปอรู้สึกบอกนะครับอาจอุ่นอาจเย็นอาจชานะ อาจจะเป็นทั้งสองข้างหรือเป็นข้างใดข้างหนึ่งนะ ปอรู้สึกยัง
เริ่มเป็นข้างซ้าย
เป็นยังไงลูกบอกด้วย
เหมือนมันจะชา
ชานะปอนั่งเฉยๆนะ หายชายัง หายนะ ถ้าปอรู้สึกอีกปอบอกนะ คิดพลุง ปอรู้สึกยัง
เป็นข้างขวา
เป็นข้างขวารู้สึกไง
มันจะชาๆหน่อย
อ่าชานะปอดูมือหมอปลานะพอหมอปลาเอามือออกจากรูปเนี่ย ปอหายชา หายยัง แปลกไหม เวลามือหมอปลาไปแตะรูปปูเนี่ย ปอจะรู้สึกเลยมันมันจะมีพลังงานบางอย่างวิ่งลงที่ปลายเท้าปอ แค่แบบหมอปลาเอาแตะที่ชื่อเขาเนี่ย ปอรู้สึกยัง รู้สึกไง
ชานิดๆข้างขวา
นั่นแหละคือผี ปู่เราผ่าร่างปออยู่ แสดงว่า เขายังไม่ไปไหน
เมื่อสักครู่นะครับเราได้ให้หลานเนี่ยได้ทดสอบวิญญาณผ่านรูปของพ่อไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้คนที่เป็นลูก สายเลือดเดียวกันเนี่ยลองดู ว่า จะรู้สึกยังไงบ้าง
แม่แม่ยกขาขึ้นตรงทีละข้างเลย ยกอ่าเอาลงอีกข้างหนึ่งอ่าเอาลงแม่เอามือแตะรูปพ่อเลย แม่รู้สึกไงที่ปลายเท้าแม่ตอนนี้
ไม่รู้สึกอะไร
อ่ะแม่ลองยกขาขึ้นใหม่ อ่ะอีกข้างหนึ่ง อ่าโอเค แม่ลองยกขาขึ้นใหม่ดิ ไม่ขึ้นหรอกหนัก
ไม่ขึ้น
อีกข้างหนึ่ง
ไม่ขึ้น
อ่าเดี๋ยวเอาแม่ดูนะพอผมเอามือออกปั๊บแม่ยกขึ้น แม่ยกเลย
ฝรั่งมีไหม
ยกแม่ยกอีกอีกอีกข้างหนึ่ง
เนาะ
ขออีกทีได้ไหม
อ่ะแม่ยกยกขาขึ้นใหม่
ไม่ขึ้น
ตรงนี้ไม่ขึ้นเลยอ่ะยกใหม่แม่อ่ะ
ไม่ขึ้น แค่นี้
แต่ถ้าผมลงไปไหนแกยกขึ้น ถ้าผมลงไปเหยียบพื้นล่าง
อ๋อ
แกยกขึ้น
อืม
อ่ะแม่ยกยกใหม่
นั้นพี่ลงข้างล่างไหม
ได้แบบนะลงก่อน
ลองตามพี่ปา
อ่ะให้แม่ยกดิ
เฮ้ย
ปา
ยกขึ้นอ่ะพี่ คือตอนพี่ปาแปะแม่รู้สึกไง ถามจริง
ๆมันเหมือนมันหนัก
คือทดสอบวิญญาณผ่านตัวหลานแล้วก็ตัวของ แม่เล็ก
ค่ะ
มีการแตะกันแล้วก็แบบ ยกไม่ขึ้น
เออ
แล้วผมก็ลองให้พี่ปาลงมาข้างล่าง
ค่ะ
แกยกขึ้น แล้วสายตาน่ากลัวมาก
อ้าวแล้วคนนั้นไปไหนแล้วคะที่ว่ายกไม่ขึ้นแล้วยกขึ้น
เนี่ยแม่แม่เล็กแม่เล็ก
อ๋อตัวแม่เล็กเอง
ตัวแม่เล็กเองเลย
ตอนไม่มีหมอปลายกได้แม่เล็กนั่งนี่เลยแม่นั่งนี่ค่ะเชิญค่ะ เชิญเลย อันนี้ก็เท่ากับอยู่สี่พี่น้องแล้วก็เหลืออีก สองคนเพราะเหลือหกใช่ไหมเสียชีวิตไปสาม
แต่ว่าคนเล็กนี่ไม่รู้เสียชีวิตแล้วยังนะ
ฮะ
หายสับสูญไปไหน
หายสับ
หายนานหรือยังคะ
ไปวันที่สิบแปดเมษายนปีหกห้า
เรามีทนายหวายมาด้วย
ค่ะ
อย่างน้อยคนที่หายไป เรายังมีตามหาคนได้
ใช่ครับมาตามหาคนได้
เดี๋ยวให้พี่คุยข้อมูลเบื้องต้นไว้ก่อน
จะได้รู้มีข้อมูลอะไร
แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยผมเนี่ยจะพาพี่ฟ้าเฮียนัทแล้วก็หมอปลาเนี่ยไปสำรวจจุดอื่นๆเพิ่มตรงที่เขาเชื่อว่ายังมีเรื่องของวิญญาณ
เดี๋ยวเรื่องอะไรที่เหลือเดี๋ยวฝากทนายหวายไว้เดี๋ยวเราไปเดินดูตรงอื่น
โอเคเดี๋ยวเอารูปอะไรพี่หวายไว้แล้วเดี๋ยวผู้ผม แม่เล็กพาผมสำรวจจุดที่เหลือนิดนึงจุดต่อไปเนี่ยก็คือจุดที่สองซึ่งแม่เชื่อว่าเมื่อก่อนมันเป็นบ่อเก่าถูกไหมแม่แล้วก็มีท่อนไม้ท่อนหนึ่งไม่ได้เอาออกแล้วมีการถมทับไปเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
น้องเคยคนที่ถูกฆ่าตายอ่ะ เขาบอกเขาเคยเห็นผู้หญิงอ่ะ เดินอยู่ตรงเนี้ยอยู่แถวเนี้ยใครเหรอ เขาบอกเอ๊ะไม่รู้มีใครใครมาเดิน
ไม่ตรงนี้มันเป็นบ้านเก่าเหรอ
เออ
มีมีปูนแตกเนี่ย
อ๋อ
ปูนแตกนี่คืออะไรที่อะไร
น้อง น้องชายเขาคนที่ไปอยู่สุรินทร์เขาปลูกเลี้ยงจิ้งหรีดขาย
อ๋อ
เนี่ยเมื่อก่อนเป็นไม้อ่าแล้วก็เหมือนจะมี
อืม
อืม
วิญญาณแต่พ่อเนี่ยไม่เอาไม้ออกคือถมทับไปเลย
ใช่ผมทำเลย
ก็
อ๋อ
นะครับ
คือถมทับบริเวณนี้เลย
กลัวว่ามันจะมี
ใช่
แล้วก็ฝันเห็นแต่คนแก่เนี่ยคนแก่มานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย สามสี่
ใคร แม่เป็นคนฝัน
ฝัน นานแล้วแล้วก็ฝันเห็นเป็น เป็นเป็นควายสามตัวนอนอยู่ตรงนี้
ฮะ
แล้วถามว่ามันมานอนทำไมกันที่นี่เอาก็รอมึงอ่ะเอ้าก็รอทำไมล่ะ จะให้ตั้งศาลให้ตั้งศาลก็หาเงินช่วยกันหาเงินสิไม่ใช่ว่าทำไปแล้วก็อยู่กันสุขสบายได้คนคนที่อยู่มันอยู่ไม่เป็นสุขอ่ะ
อ๋อก็เลยเป็นที่มาของการตั้งศาลอันนี้เหรอ
ใช่ตั้งศาลให้เขา
โอ้เอาซะหรูเลย
ตั้งศาล ตั้งแล้วก็ไม่มีจะกินอ่ะแต่ละคนหมดเนื้อหมดตัวกันไปแล้ว
เดี๋ยวไปดูก่อน
อืม ไม่แล้วคือแม่อยากให้เอาออกหรือยังไง
อยากให้เอาออกอยากให้
ไม่
เพราะมันไม่ดีถูกไหม
คือแม่เขาอยากให้เอาออก ตอนเนี้ยคนที่เอาออกในรายการเรามีอยู่แค่สองคนแม่ คือเจมส์กับเฮียนัท ไม่เจมส์ แล้วอีกอันหนึ่งใครจะใครจะขึ้นอ่ะ
พี่ไง
ไม่ใช่ผู้ช่วยทนายมันมันมา
หิวแตกมา
ทีมงานเรียกมา
มันชื่ออะไรวะ
อ่ะพี่บอสผู้ช่วยของทนายหวายมาแล้วนะครับพี่ปาจะให้ทำภารกิจอะไรยังไงฮะ
ไม่ปกติเรื่องศาลเนี่ยทนายเขาจะขึ้น
อืม
อ่าแต่ทีนี้แล้วทำไมแล้วแล้วเนี่ยกูขึ้นมาทำไมเนี่ย
แต่ถ้าเป็น เพราะว่าฝันว่าเจอควายสามตัว
โอ้โห
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
มาเอาเลยว่ะ
โอ้
เออพี่ปาครับนี่คือจุดที่สามครับที่เมื่อก่อนเนี่ยพ่อเขาอ่ะคือประลัมพิธีอยู่
บ้าน
บริเวณแถวนี้เลยตรงนี้คือบ้านเก่า
ทางเราข้าง
อ่าบริเวณตรงไหนนะแม่พาผมไปนิดนึง
เราข้างเลย เพราะมันเป็นบ้านเก่า
อ๋อเวลาเวลาเหมือนลูกศิษย์หามาหาพ่อ
ใช่ใช่
จะมาตรงนี้ใช่ไหมครับ
มาบ้านเก่ามาก่อนตรงนี้จะเป็นบ้าน
อืมฮึอืมฮึ
อืม
อืม
ตอนนั้นที่แม่เห็นเนี่ยแกทำพิธีกรรมอะไรยังไงบ้างอ่ะ
ก็นั่นแหละที่ว่าทำไข่ ไข่ครอบ ที่ว่า คนที่อะไรนะ จันทร์หรือระยองอ่ะที่มาทำที่ว่าเขาขายที่ได้อ่ะ
อือฮึ
แล้วสามีเขาตอนนั้นเขายัง อยู่ร่วมกันอยู่ว่าแล้วเขาก็ไปมีครอบครัวใหม่แล้วเขาก็ซื้อที่ซื้อทางอะไรไว้แล้วสามีเขาไม่มีอะไรติดตัวไปเลยเขาไม่เอาอะไรเลยเขาให้ลูกให้เมียหลวงหมดแต่พอทีหลังเมียหลวงเขาบอกว่าเขาขายที่ได้ร้อยยี่สิบล้านเขาก็เลยอยากให้แฟนเขาว่าแก่แล้วให้มาอยู่ด้วยกันมากินของที่สร้างกันด้วยกันไว้อยู่รวมกันก็ให้พ่อทำให้
อืม
พ่อเขาก็ทำให้แล้วก็ให้เอาไข่มาแล้วเขาก็ตั้งขันห้ามีค่าครูสิบสองบาทแล้วพ่อเขาก็ทำพิธีให้เขามีมีดหมอของเขาแล้วแหละ
บ้านเก่าประรำพิธีของพ่อเนี่ยพี่ปารู้สึกอะไรไหมอ่าตอนนี้พี่ปาก็ยังไม่รู้สึกเนาะไปจุดสุดท้ายเนาะแม่จุดสุดท้ายคือจุดที่พ่อถูกเอาไปฆ่า ถูกไหมโอเคเหตุการณ์วันนั้นแม่ที่พ่อมาโดนฆาตกรรมอยู่ตรงป่าข้างหลังบ้านเนี่ยวันนั้นเหตุการณ์มันเป็นยังไงแม่เล่าให้ผมฟังหน่อย
เอาไปกินเหล้าแล้วแล้วคนน่าจะเด็กคนวัยรุ่นหรืออะไรหลายๆคนที่ก็นั่งวงกันแล้วแกก็จะชอบไปแซวไป ไปอะไรว่า กูนี่มีวิชากูนี่เก่งกูนี่ดีกูก็อะไรเมาประมาณนั้นน่ะเออ บางคนก็อาจจะผลักไว้นั่งแล้วแกก็อาจจะ สู้อะไรเนี่ยคนนั้นก็คงจะลุกฟาดโปะเลยนะ
อืมแล้วเอามากดตรงหลังนางไง
เอามากดหลังนะ
คนที่เล่นไสยศาสตร์
ครับ
โดยเฉพาะไอ้พวกเสือแบบแต่ส่วนใหญ่ก็คือเดรัจฉานวิชา
อืม
อืม
แต่ก็หนีไม่พ้น
อืมอืม
ตายโหงเหมือนกัน
คุณเคยมีประสบการณ์ ไหมพวกของจอมขมังเวทอะไรอย่างเงี้ยเคยเคยได้ยินบ้างไหม
อ๋อเคยได้ยินแต่เรื่องพวกแบบว่าเอาของมาฝังในดินน่ะมาโยนในที่ดินคนอื่นอันนี้เคยได้ยินครับอย่างเช่นพวกบาตรแตกพวกอะไรอย่างเงี้ยเคยได้ยินครับเพราะว่าคนแถวบ้านก็เคยเจอกัน
คือไปสำรวจทุกที่แล้วว่าจุดที่เราเจอก็คือวิญญาณในในบ้านที่ก่อนจะเข้าบ้านผมเจอสองก็คือตัวของพ่อที่ยังไม่ไปไหน
อืม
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 มันถึงทำให้คนในครอบครัวเนี่ย เจอแต่สิ่ง ไม่ดี
ไม่ดี
อืม
แล้วทีนี้เราจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไงพี่
แล้ว
ใช่
วันนี้
ไม่แน่ใจว่า พ่อเป็นคนไปเรียนวิชาที่สุรินทร์
เขาอยู่สุรินทร์แต่ไม่รู้เขาเรียนที่ไหนเพราะว่า
มีไอ้นี่ไหมเราบูชาขอช้างไหม
ไม่เคยไม่เคยทำอะไรเลยเพราะลูก
อ๋อขอช้างของสุรินทร์ใช่ไหม
ช้างให้ได้ก่อน
ๆคือคือ
เสียงพูดแล้วพี่ไงไม่ผิดแหละ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก็ อุบัติเหตุนะบอกก่อนนะ
เปิดมีดเลย วาง
พอเวลาที่เราจะทำแต่เวลาเขาหลอนขึ้นมา
ง่ายๆเอามาใหม่
อันนี้คือทิศทิศทิศตะวันตกนะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ
ที่มันตก
บ่ายสอง
อ่ะนั่นใช่ครับ
มาทางนี้ เยอะเหรอ
เดี๋ยวไปผมเลย
ผมที่ไหน
ไปผมที่ศาลก่อนแล้วก็ไล่ลงมา เดินทวนทวนทวนเข็มนะ เดินทวนเข็มนาฬิกา ทวนนะ เอาเลยนั่นแหละทวนเลยทวนไปเลย
ลงไปเลยนะ
เข้าเลยนะแก้ม ผมแก้มนะ ไรมือไรอะไรไม่เลยนะ
โอเคจบไว้เนี่ยเดี๋ยวประมาณพรุ่งนี้เช้าให้เขาเอาเข้าบ้าน
ก็สำหรับวันนี้นะครับคู่ซ่าปาลุยเราก็ลงพื้นที่บ้านแม่เล็กได้มาช่วยเหลือ แล้วก็มาสำรวจสิ่งที่เขาเชื่อแล้วพี่วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ไม่ผมจะบอกว่าสิ่งที่มันน่ากลัวคือคนเราเมื่อตายไปแล้วเนี่ยวิญญาณกลับภพกลับภูมิไม่ได้
อือฮึ
วิญญาณก็ยังจองเวรจองกรรมกับสิ่งที่ตัวเองสร้างกรรมและ ทำกับคนอื่นเอาไว้นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวมากนะ
ค่ะ
หลายเคสที่ลงพื้นที่ตายไปหลายสิบปี แต่สิ่งที่ตัวเองทำไว้ให้ลูกหลานเนี่ยคนยังกล่าวขาน จนชั่วลูกชั่วหลานก็ยังไม่มีวันสิ้นสุด
ค่ะ
และสิ่งสำคัญสิ่งที่มันกล่าวขานนะ มันคือสิ่งที่ไม่ดีเลย
อืม
อย่างนี้เราก็พูดได้ว่าบางทีอ่ะคนที่ทำบาปอ่ะ บางคนที่ไม่ต้องทนคำสาปอ่ะก็ต้องชดใช้
คือก็อยากจะบอกว่าไอ้คำสาปแช่ง มองแล้ว มันไม่น่ากลัวเท่าสิ่งที่เราเคยลงมือทำไว้อะ
อืม พี่น้ำฟ้าครับ วันนี้ได้ลงมาในพื้นที่
ค่ะ
พี่คิดเห็นว่ายังไงมันเป็นเรื่องของมรดกกรรมที่พ่อส่งให้กับบ้านนี้
ใช่ค่ะถึงบอกว่าบางที บอกว่าคำสาปก็ส่วนหนึ่งกับคนบาปนี่ก็อีกส่วนหนึ่งแต่พอมันรวมกันปุ๊บเนี่ย เป็นอย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ อย่างที่เห็นเลยมรดกกรรมนี่อย่าไปทำต่อ เพราะคนที่ได้รับเนี่ยถึงลูกถึงหลานจริงๆค่ะ
พี่หวายครับวันนี้มาร่วมลุยกับพวกเรา วันนี้ได้อะไรกลับไปบ้าง อยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่แบบไปเรียนวิชาพวกนี้สุดท้ายวันนี้ได้บทเรียนยังไงฮะ
ก็คือวันนี้นะครับมาก็น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่มารายการที่เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับนะครับผมก็คือได้ประสบการณ์เยอะเลยทีนี้ส่วนเรื่องที่จะฝากกับคนอื่นนะครับเรื่องที่ว่าอ่าเรื่องเล่นของอะไรนะมนต์ดำอะไรนะอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เลิกเล่นนะครับเพราะว่าคนที่รับผลกรรมเนี่ยก็จะเป็นลูกหลานของตัวคุณเองเรื่องในในประเด็นนี้เลยนะครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับผมนะครับก็คือจิตใจ จิตจิตใจของคุณป้าเนี่ยครับที่เขาจะต้องรับมาตั้งแต่วัยเด็กที่จะต้องมาเจอเรื่องนี้ผ่านพ้นถึงคนรักที่ต้องต้องตายจากหลายๆครั้งเนี่ยจนมาถึงวันเนี้ยมันเป็นมันเป็นมรดกกรรมที่เขาจะต้องรับมาในเรื่องของจิตใจนะครับอันนี้ก็คือน่าเป็นห่วงที่สุด
บ้านหลังนี้ตัวแม่แม่เล็กจะเป็นยังไงบ้างครับครอบครัว
เราก็ถอนคำสิ่งที่พ่อเขาทำไว้สิ่งที่สำคัญนะวันนี้เราถอนวิญญาณให้พ่อเขากลับภพกลับภูมิเสีย
ค่ะ
อย่ามาจองเวรกรรมสิ่งที่ตัวเองได้กระทำมาคุณก็ต้องรับกรรมไปเสีย
ค่ะ
และผมเชื่อว่าขอโทษนะพ่อปลาเล็กอ่ะตายก็ตายโหงสิ่งที่พ่อปลาเล็กต้องไปอ่ะคงไม่ใช่ทางที่สวยงามแน่ เพราะสิ่งที่พ่อทำไว้อ่ะ
ภพภูมิที่ทำไว้
คือสิ่งไม่ดี
ค่ะ
อืม
มุมมองให้เป็นลักษณะนั้น
เคสของป้าเล็กเนี่ยจากความเชื่อทั้งห้าอย่างนะครับวันนี้หมอปลาได้ดูให้หมดแล้ว
ค่ะ
ก็เจอในเรื่องราวของพ่อที่พ่อเนี่ยยังคงอยู่นะครับวันนี้ได้มีการถอดถอนดวงวิญญาณทั้งหมดแล้วหลังจากนี้ก็หวังว่าครอบครัวและป้าเล็กนะครับจะอยู่ที่บ้านหลังนี้อย่างมีความสุขนะครับวันนี้พวกเราขอลาครับ
ใช่ ครับผมสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ